ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมรายการของเราเราก็สัญญาจริงเราจะนำสิ่งที่ดีที่สุดอาหารการกินความรู้สึก
ครัวคุณต๋อยครับ
ครับ
ดีๆของการบริโภคมามอบให้กับท่าน
ครับ
และที่แน่ๆเลยตอนนี้ขณะนี้เราก็กำลังมอบให้กับชาวใต้อยู่เพราะเรา จัดอยู่ที่นั่นครัวคุณต๋อยยกทัพ
ยกครับเราอยู่กันที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ครับลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะฮะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่8มิถุนายนเลยครับ
แน่นอนครับมีของดีของเด็ดเยอะแยะมากมาย ไปแต่ละปีแต่ละปีนะครับนอกจากมีของอร่อยไปฝากพี่น้องชาวใต้แล้ว ยังมีของอร่อยอร่อยแบบใหม่ไปด้วยทุกปีนะ
ใช่ครับไม่เคยพลาดเลยนะฮะและเดี๋ยวนี้ เมื่อก่อนทำงานก็ไม่ได้ขนาดนี้หรอกนะฮะต่อมาทำงานมามันเป็น10 ปีแล้วมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนรู้แล้วว่าการพัฒนาองค์กรนี่สำคัญมากๆในครัวคุณต๋อยยกทัพทั้งหมดในครัวคุณต๋อยทั้งหมดที่ท่านดูอยู่ทางทีวีขณะนี้เป็นองค์กรใหญ่มากองค์กรซึ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นผู้คนไม่ว่าจะคนที่เข้ามาร่วมงานด้วย
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อมูลวัตถุดิบต่างๆเต็มไปหมด
โห
เราจึงตั้งใจมากยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นท่านไปได้เลยครับครัวคุณต๋อยยกทัพเซ็นทรัลหาดใหญ่ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งของเราเนี่ย เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะฮะคือวันที่8มิถุนายนนี้จะเป็นวันสุดท้ายเราตั้งใจทำงานจริงและเอาของดีๆไปเสิร์ฟจริงๆในยุคแบบนี้สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับอาหารผมบอกกับคนของผมทุกคนเลยนะครับต้องอร่อยครัวคุณต๋อยต้องอร่อย
อร่อย อร่อย
สำคัญฮะสำคัญจริงๆวันนี้ก็เช่นเดียวกันเพราะเราจัดงานในสตูดิโอตรงนี้
ใช่ครับ
ในกรณีที่มันใกล้ๆกรุงเทพมหานครหรือว่าอยู่กรุงเทพมหานครเราก็จะเรียกว่าอร่อยแถวนี้
อร่อยแถวนี้ครับ
ใช่
อันนี้อร่อยแถวนี้ของเราเราก็พิถีพิถันมากๆเพราะว่าท่านอยู่ตรงนี้นี่เราพลาดนิดเดียวเราถึงตาย
แน่นอน ครับ
ครับ
เราไม่ยอมพลาด วันนี้อร่อยแถวนี้ของเราจะพาท่านไปอร่อยกันที่
สนาม
สนาม
สนามบินน้ำ
บินน้ำ ร้านแป๊ะราดหน้ามหาชนสนามบินน้ำครับร้านนี้นะฮะอยู่ในซอยนนทบุรี 46 ครับเข้าซอยไปประมาณ800 เมตรครับร้านอยู่ด้านขวามือเลยฮะปักหมุดตามมาอร่อยกันได้เลยครับ ที่ร้านเนี่ยเขาทำมากว่า 20 ปีแล้วครับมีทั้งอาหารจานเดียวอาหารไทยอาหารจีนยำแซ่บๆขนมหวานกว่า200 เมนูเลยนะฮะ ร้านนี้เริ่มต้นจากจุดเล็กๆเลยครับเขาขายจากรถเข็นครับจากนั้นเนี่ยก็มาทำเป็นเพิงขายอยู่ตรงนี้แหละฮะพอลูกค้าได้มากินครับก็เกิดความติดใจแล้วก็เริ่มมีการมารีวิวครับจนเป็นร้านดังของย่านนี้ครับเมนูเขามีทั้งอส่วนพล่ากุ้งแกงเขียวหวานต้มยำกุ้งยำผลไม้ ราดหน้าฮ่องกงผัดซีอิ๊วเนื้อทับทิมกรอบส่วนไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเลยนะครับนั่นก็คือราดหน้าปลาเต้าซี่เพราะเขาใส่ใจทุกขั้นตอนเลยครับเคล็ดลับของเขานะครับน้ำซุปเนี่ยเขาจะใช้เครื่องเทศแบบเกรดพรีเมียมเลยนะฮะเต้าซี่เนี่ยมันต้องมีกลิ่นและรสที่คัดพิเศษเฉพาะตัวเลยเขาจะใช้เป็นปลากระพงขาวสดๆใหญ่ๆเนื้อมันต้องเยอะครับ เส้นใหญ่เนี่ยสั่งมาแบบเต็มแผ่นนะฮะอันนี้สั่งพิเศษจากเจ้าประจำเลยและเอามาตัดไซส์เองสายแป้งสายเส้นชอบแน่นอนเทคนิคร้านนี้ดีครับเส้นเขาต้องหอมไฟเลยนะน้ำราดหน้าหอมเต้าซี่เนี่ยต้องได้กลิ่นแบบขิงแบบจางๆกินแล้วมันจะฟินเลยครับร้านแป๊ะราดหน้ามหาชนสนามบินน้ำนะฮะฝั่งตรงข้ามกับกองสลากเข้าซอยนนทบุรี 46 ไป 800 เมตรร้านอยู่ขวามือเปิด 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มวันนี้เต็มโต๊ะเลยครับ
นี่เลยครับ
แล้ววันนี้พี่ปั๊บนะครับผมนำมาปรุงเราสดๆหน้าสตูและนั่งอยู่ในนี้นะครับสวัสดีครับ
นี่เลยครับนี่
คนนี้นะครับตั้งแต่รถเข็นเลยครับ
เจ้าของร้านปั๊บไอ้ที่ว่าเข็นรถ20 ปีอะไรนี่ปั๊บทำเองเลยหรือว่าเข็นเองป่ะ
ทำเองครับพี่
ปั๊บจะถือไม้ไปหาอะไรเนี่ยปั๊บ
ใจเย็นเขาไม่เคยก็คือจะกระทะ
ทำเองครับพี่
เลยเหรอ
ครับครับ
รู้ไหมคนเราเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตในเวลาที่เรานะเราไตรภพเนี่ยอยากจะสนับสนุนเราสนับสนุนคนอย่างเธอ ขยันมาก่อนท่านผู้ชม อดทนมาก่อน
ครับขอบคุณครับ
ไม่บ่นไม่แพ้กับชะตาชีวิตอ่ะไอ้พวกชะตาชีวิตหนักๆทั้งหลายเนี่ย ไม่ไหวจริงๆครับไม่ไหวจริงๆเขาไม่สนฮะเขาสู้มาถูกไม่ถูก
ถูกต้องครับ
มานั่งอยู่แต่ชะตาดวงงั้นดาวอันนี้เป็นอย่างนี้ป่านนี้ไม่ต้องกินอะไรแล้ว แล้วเขามีความพยายามอย่างนี้ด้วยท่านเชื่อไม่เชื่อคราวที่แล้วเขาจะมาจะต้องอัดเทปกัน
ครับ
อัดไม่ได้
ทำไมฮะ
มีคนบางคนป่วยขึ้นมากลางรายการแล้วไม่ได้
ผมขอโทษ
อัดเทปนี่เรื่องจริงนะท่านผู้ชมไอ้หมอนี่ป่วย
ครับ
หนูป่วยครับ
แล้วนางสารมากนางสารไม่ได้ว่าอะไร บอกว่านางสาร
น่าสงสารโอ้ยพอแล้วครับ
เอาไม่
โอ๊ยโอ๊ยพี่ดาวเรียก
พอแล้ว
ambulance เลยไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
ไม่ไหวแล้วก็เขามาเขาจัดทุกอย่างเต็มอย่างนี้มาหมดเลยเขาพูดคำเดียวนั้นไม่เป็นไรเลยครับเดี๋ยวผมมาใหม่
ไม่ได้คุณป่วย
ไม่พูดอะไรสักคำแล้ววันนี้มาใหม่เต็มกว่าเขาที่แล้วจัดเต็ม
ใช่ครับ
น่ารักมากลูกขอบคุณมากๆแต่ของของเขาท่านผู้ชม จานนี้
เต้าซี่เขาเนี่ยครับ
เก้าที่จานนี้ ใครมาเอาของผมไปมีเรื่อง เวลาของตั้งอยู่บนนี้หนึ่งนะหนึ่งนะมีเรื่องนะผมบอกก่อนแล้วสอง
โอเคโอเค
อส่วนเนี้ย
อ่า
ใครมาเอาของผมไปมีเรื่อง
อ่า
สามปลานี่ครับ
อ่า
นี่เขาเรียกปลาอะไรลูกปลา
ปลาใบขนุนครับ
อะไรนะ
ปลาใบขนุนครับ
โอ้โห
ปลาใบขนุนนี่
ใบขนุนนี่
หายากเลยปลาใบ
ไม่มีเรื่องและ
น้ำจิ้ม
ขนุน
นี่อะไร
กับน้ำจิ้มกับปลาครับน้ำจิ้มกับปลา
อ๋อนี่มาด้วยกัน มาด้วยกันแล้วก็
นะฮะ
ซี่โครงซี่โครง
ซี่โครง
ใครมายุ่งของผมมีเรื่อง
โอ้โห
ไม่ได้
ฮะ
ถ้าอย่างเงี้ยมีเรื่องเลยแล้วกัน มา คือเยอะจังอะ
เอาเยอะเกินไปแล้ว
เยอะจังอะ
เยอะจังครับ
ถ้าอย่างงี้มีเรื่องเลยแล้วกันคุณไตรภพ
คุณ ลองชิมดู
ไปเถอะครับไปเถอะครับของเขา
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงๆเต้าซี่เขามันรสออกมาเลยรสมันชัดไป
อร่อย
โอ้แล้วเส้นเขาอะ
ได้เลยนะฮะสนามบินน้ำผมไม่ได้พูดเลยนะฮะแปะราดหน้ามหาชนท่านจะรักท่านจะชอบนะครับ
อันนี้อะไรครับพี่แป๊ะพี่ปั๊บ
ส่วนท่านที่อยู่เซ็นทรัล หาดใหญ่อยู่แถวนั้นครัวคุณต๋อยยกทัพจะอยู่ถึง
ครับ
8 มิถุนายนนี้อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการหาไม่ได้เลยครับห้ามยุ่งเลยครับ
เอาเลยเอางั้นตรงนี้เดี๋ยวนี้ผมดูแลให้
อ๋อนั่นด้วยครับนั่นด้วยครับ พักสักครู่เดียวครับ ดักมาซาล่าครับ
ทำแบบสไตล์บังกลาเทศแล้วรสชาตินุ่มนวล
อร่อยมาก
น้ำแกงของเขารสชาติก็จะเป็นแบบของบังคลาเทศจริงๆนะฮะ
เป็นนาน
ใช่ครับ garlic naan นั้น
เป็นนาน
ไม่นานนะหนูเพิ่งเห็นเขามาตั้งมา
กระเทียม
ไม่ใช่มันชื่อแป้งนานนะ
หมายถึงเป็นกาลิกคือเป็นกระเทียม